ทุกๆการตัดสินใจแม้ว่ามันจะผิดพลาดแม้ว่าสรุปสุดท้ายแอฟจะไม่ได้มีชีวิตการแต่งงานที่ perfect แต่มันสอนอะไรแอฟเสมอ เป็นคนแรกเลยที่ถาม ตั้งแต่สัมภาษณ์มาทั้งหมดเอาจริงๆอันนี้จะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่นี่ที่แรกเลย ใช่แน่นอนค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอฟ ก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่ทางแพรวได้มีโอกาสมาคุยกับคุณแอฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้งานยุ่งมากขนาดไหนคะ
แน่นดี <laughs> สนุกดี
งานงานแน่นใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ เมื่อก่อนนี้แอฟจะไม่ใช่คนอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้พอมันมีอะไรที่หลากหลายขึ้น เราเราทำงานหลายช่องขึ้น
ค่ะ
เรามีงานหลายรูปแบบมากขึ้น มันกลับสนุกขึ้นค่ะ
พูดเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยค่ะ
อืม
แต่ต้องบอกว่าจริงๆ สิ่งที่ทำแอฟพูดเยอะขึ้น คือไม่อยากพูดคำว่าพูดเก่ง เพราะว่าแอฟก็แอฟก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองพูดเก่งอยู่ดีอะค่ะแต่หมายถึงว่าอย่างน้อยก็พูดเยอะขึ้น
อืม
คือปีใหม่ค่ะ
<laughs> พอลูกเลยใช่ไหมคะ
เพราะลูกเลยค่ะ เลยต้องทำให้เป็นคนที่จากที่ไม่เคยชอบอธิบายอะไร แล้วแต่คนจะมองเข้าใจไม่เข้าใจก็ก็ก็แล้วแต่ตอบอะไรก็ตอบสั้นๆ ตั้งแต่มีลูกคือแอฟต้องบอกเลยว่าแอฟพูดเยอะที่สุดในชีวิต
แสดงว่าน้องเข้ามาเปลี่ยนอะไรหลาย
ใช่ค่ะ
ๆอย่างในในชีวิตคุณแอฟเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อืมหลายอย่างจนเรียกได้ว่าแทบทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
มันทุกอย่างเลยค่ะ มุมมองชีวิต ความคิดการตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งแบบชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต การแบ่งเวลา คือทุกอย่างคือเขาเขาเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อยากเล่นแบบดราม่าแบบแบบชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนส่วนใหญ่จะให้บทยังไงก็แอฟเยอะ
อืม
อาจจะแบบไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาคงคิดว่ามันเชื่อมโยงกับคนดูได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่บอกแอฟอยากหนีทางนั้นไปเลย คือชีวิตจริงเราเจอมาหมดแล้ว
อืม
เราไม่อยากกลับลงไปในใน feel เดิมที่เราเคยรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้ว่าลงไปแล้วเราคงจะ get ง่าย เข้าใจความรู้สึกตัวละครง่าย เพราะเราเคยมีประสบการณ์แต่ว่าไม่ได้อยากจมอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะอยากเปลี่ยน
ค่ะ move on ดีกว่า
ใช่ไปทางอื่นไปเลย
อืม ตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนวันนี้เคยเคยใส่ two piece ไหมคะเเค่ยใส่ด้วยอ๋อ
ใส แต่ใส่เวทสูททับอีกที <laughs> จะใส่ทูพีซข้างในอ่ะก็ใส่นะ
อ๋อ อ่าอ่าจริงก็ถือว่าใส่แต่ไม่เคยแบบว่า
ใส่แต่คนอื่นไม่เห็นเอง
อืม
<laughs> ไม่จริงๆแล้วเป็นคนขี้หนาวด้วย ขนาดเล่นน้ำเมืองไทยยังหนาวเลยก็ต้องใส่แบบเวทสูททับโอ้ลูกเชียร์มากเลยค่ะลูกมันแบบ
แน่นอน เหรอคะ
คุณแม่ทำไมแบบคือเขาเห็นคนอื่นใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมค่ะ
คือเนี่ยเนี่ยลูกก็จะเป็นแบบจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่แอฟแบบ ที่ที่แอฟต่างค่ะ
ต่างกันเลย <laughs> ค่ะ
คุณแม่แบบลูกอยากให้คุณแม่ใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาจะเป็นแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเห็นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าวันหนึ่งแอฟไปทะเลแล้วเกิดวันหนึ่งอยากจะใส่ขึ้นมาก็ใส่ได้ถึงตอนนั้นก็อย่าว่าแอฟนะคะ <laughs> คืออยาก คือแอฟว่าชีวิตหนึ่งอ่ะเราเรามีสิทธิ์เลือกทำอะไรก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราเป็นแบบนี้ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งเราจะเป็นแบบอื่นไม่ได้อะค่ะเป็นได้ค่ะใครๆก็อยากทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ไม่มีผลกระทบต่อคนอื่นไม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นอะ
ค่ะ ค่ะ สวยและดูแลตัวเองดีขนาดนี้มีคนมาจีบไหมคะ
อายจังเลยที่ต้องตอบว่าไม่มี
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มีค่ะจริงๆ
อืมแล้วส่วนตัวลึกๆคือความรู้สึกเราถ้ามีคนเข้ามานี่คือเราพร้อมที่จะเปิดใจแล้วหรือยังคะ
จริงๆไม่เคยปิดค่ะ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้สนใจ แอฟว่าสำหรับคนเป็นแม่โดยเฉพาะ
ค่ะ
อากาศก็ต้องพูดตรงๆก็คือเป็น single mom แล้วก็ยังทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆนะคะ
อืมหรือจริงๆอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณแอมไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่า เขากำลังเข้ามาแบบเข้ามาจีบ
คิดว่าไม่นะ ฟังดูน่าสงสารนะไม่เอานะไม่ต้องสงสารนะคะอันนี้พูดเล่นไม่ต้องสงสารนะคะคือคิดว่าไม่ค่ะ
<laughs> หรอ อืม
อืมคิดว่ามั่นใจ <laughs> เพราะทุกวันนี้แอฟไม่ค่อยได้แบบ มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆแอฟอยู่ทำงานกับประมาณสามทีมเนี่ยทีมละครทีมรายการอีกสองรายการ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอใครนอกนี้นอกจากนี้เท่าไหร่ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ซึ่งแอฟว่า จริงๆมันอาจจะไม่ง่ายนักโดยเฉพาะในสังคมไทย
ค่ะ
ในการที่จะเริ่มต้นใหม่เรามีทั้ง ตัวตนที่มาพร้อมเรื่องราวที่ทุกคนรู้
อื
<laughs> คือมันไม่ได้แบบมาเงียบๆแล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แต่จริงๆลูกสาวเปิดรับมากเลยค่ะลูกสาวผลักดันตลอด <laughs> ตลอดเป็นแบบ
ลูกสาวไม่ห่วงไม่ห่วงคุณแม่เลยเหรอคะ
เชียร์มากเชียร์มั่วไปหมดเลยลูกอ่ะเชียร์มากคือเขา
<laughs> เหรอ
เขาอยากเห็นแม่ยิ้มอยากก็เคยถามกันนะคะก่อนหน้านี้เขาบอกเขาอยากมีน้องเนี่ยบอก ปีแม่จะมีน้องได้ไงลูกว่าแม่อยู่กับหนูทุกวันแล้วแม่ไม่เคยอยู่กับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เจอไม่มีเอางี้ดีกว่าคือ คือมันไม่มีเลยอะค่ะที่ที่จะแบบมี potential อะไรเงี้ยนะคะก็
ค่ะ
เขาแบบเดี๋ยวหนูหาให้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้คือ
อ๋อ
คือเขาไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบดราม่าหรืออะไรเขาเขารู้สึกว่า อยากมีอยากเห็นภาพนั้น ไม่ไม่ได้ห่วงแม่เลยค่ะ
อืม ทุกวันนี้ความสุขในชีวิตของพี่แอฟก็คือนอกจาก งานแล้วก็น้องปีใหม่ยังมีความสุขอะไรในแง่อื่นอีกบ้างไหมคะที่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆพี่แอฟก็มีมุมนี้เหมือนกัน
คือ รวมๆแอฟก็คงมีความสุขกับการที่ตอนนี้แอฟยังสามารถ balance ทุกอย่างได้
อืม
อย่างลงตัว
ค่ะ
ยังมีเวลาให้ตัวเองถึงแม้จะน้อยมากคือต้องรอปีใหม่หลับก่อน <laughs> มีเวลาให้ลูกมีเวลาทุ่มเทให้กับการทำงานยังมีเวลาดูแลครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ยังมีเวลาให้เพื่อนซึ่งโอเคส่วนนี้อาจจะน้อยที่สุดแต่ไม่ใช่ไม่รักเรารักกันแต่ว่าเพื่อนก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนแอฟเหมือนกันคือช่วงเวลานี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาแบบ จะต้องสุดๆไปเลยกับการทำงานเหมือนกับถ้าไม่พีคตอนนี้ถ้าไม่เต็มที่ตอนนี้
ค่ะ
มันไม่มีโอกาสนี้แล้วนะ
แม่ลูกคู่นี้บอกรักกันทุกวันไหมคะ
โอ้ยทุกวันค่ะ
พูดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดค่ะ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นความเคยชินที่ที่เราทำกับเขามาตั้งแต่เล็กแล้วก็ ที่บ้านหมายถึงครอบครัวแอฟคุณตาคุณยายทั้งสองคู่ก็ก็บอกรักกันตลอดที่ที่บ้านเราจะเป็น อย่างนี้ตลอดคุณพ่อคุณแม่แอฟก็ ยังกอดหอมบอกรักแอฟซึ่งอายุแค่นี้ ตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นถึงความเคยชินในการแบบแสดงออกถึงความรักความห่วงใยของกับคนในครอบครัวว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมันไม่ใช่เรื่องน่าเขินหรืออะไร
ลูกสาวนี่คือเป็นส่วนสำคัญเลยไหมคะที่ทำให้คุณแอฟ กลับมาได้เร็วอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นส่วนสำคัญค่ะ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ คือด้วยส่วนตัวตัวเองอ่ะ ก็เป็นคนที่ หมายถึงว่าก่อนตัดสินใจอ่ะเอาแน่นอนก่อนที่จะมัน ก่อนมาถึงจุดตัดสินใจแล้วก็ต้องมีช่วงที่เราดาวเราเสียใจอะไรมาก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ก็เป็นคนมั่นใจว่า เมื่อเราพยายามจนถึงที่สุดแล้ว คือมันไม่มีที่สุดกว่านี้แล้วหมายถึงเราทำดีที่สุดแล้วเราให้เวลากับมันแล้วเราพยายามดีที่สุดแล้วเราแก้ไขปรับปรุงตัวเราเห็นว่าตรงไหนเป็นจุดบอดเราแก้หมดแล้วทุกจุดเมื่อเราพยายามดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
เราทำไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเราจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของเราแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือจุดสำคัญ จุดแรก แต่พอหลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้วอะค่ะ ลูกเป็น จุดสำคัญที่ทำให้เราไม่เสียเวลานานกับ
อืม
การ จมอยู่กับอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์
อืม
เพราะ ยิ่งลูกเหลือเราคนเดียวเรายิ่งต้องแบบ ยิ่งต้องทุ่มเทให้ลูกค่ะเราจะเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราและไม่เป็นประโยชน์กับลูกไม่ได้เราจะ แบบเสียใจดาวอยู่ไม่ได้เพราะลูกมองเราอยู่มองตลอดเลย
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้แล้วแล้วเด็กอะค่ะยังไงเขามีสัญชาตญาณที่แบบ รับรู้ได้ต่อให้เราไม่พูดออกมาแต่ถ้าข้างในเราเศร้าข้างในเราเครียดข้างในเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ย ลูกจับได้หมดเลยนะคะ
อืม
ต่อให้เราจะแบบฝืนยิ้มหรืออะไร <laughs> ขนาดเป็นนักแสดงแต่เขารู้ค่ะว่าข้างในเราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นลูกเป็นสิ่งที่ ช่วยแอฟมากๆเลยที่ทำให้เราแบบ เฮ้ยเราต้องมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าเพราะว่าลูกรออยู่เราจะจมอยู่นี้ไม่ได้ลูกรออยู่ลูกรอเล่นกับเราอยู่เอาแค่ง่ายๆแค่เนี้ย
อืม
เราจะมานั่งเสียเวลานั่งคิดอะไรเรื่องเก่าๆเขารอเล่นกับเราอยู่เขารอเราเล่านิทานอยู่เขา
อืม
อืเขาเขาต้องการเราตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราก้าวข้ามผ่านอะไรหลายๆอย่างมาได้อย่าง อย่างง่ายดาย
ค่ะ
คือรู้ตัวอีกทีเราผ่านเรื่องนั้นมาผ่านมาไกลแล้วเพราะว่าเรายุ่งอยู่กับการเลี้ยงลูก
มุมมองเรื่องของ การแต่งงานสำหรับคุณแอฟเองเปลี่ยนไปไหมคะยังมองว่าความรักยังคือสิ่งสวยงามอยู่หรือเปล่า
แน่นอนค่ะยืนยันแล้วตัดสินใจเหมือนเดิมไม่เคยอยากแก้อะไรเลยในชีวิต
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเราตัดสินใจถูกหรือเราตัดสินใจดีดีของเราอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นแต่พี่ว่าทุกๆการตัดสินใจทุกๆช่วงชีวิตที่ผ่านมามันเลยทำให้แอฟเป็นแอฟทุกวันนี้ ทุกๆการตัดสินใจแม้ว่ามันจะผิดพลาดแม้ว่าสรุปสุดท้ายแอฟจะไม่ได้มีชีวิตการแต่งงานที่ perfect แต่มันสอนอะไรแอฟเสมอมันให้บทเรียนที่ดีสำหรับแอฟทุกๆประสบการณ์มันให้อะไรกับเราเสมอ และแอฟก็ยังเชื่อเหมือนเดิมว่า ความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขให้ตัดสินใจใหม่แอฟก็ยังตัดสินใจอย่างนั้นเพราะณตอนนั้นแอฟมีความสุขมากๆไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีอย่างน้อยเรามีตอนนั้นแต่เราอาจจะไม่ได้โชคดีที่มันจะยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน
อืม ค่ะ
แต่ณตอนนั้นเรามีความสุขมันก็ มันก็ดีที่สุดแล้วสำหรับเราก็ยังดีกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเจอเลยคือมันแค่เปลี่ยน คือคนเราอาจจะไม่ได้โชคดีในทุกช่วงชีวิตอันนี้ไม่ใช่เฉพาะชีวิตคู่อาจจะหมายถึงการทำงานก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราเคยพีคมาแล้วช่วงนึงอ่ะแล้วช่วงนี้ไม่ได้พีคเหมือนเดิม แต่ก็ยังดีกว่าชีวิตนี้ไม่เคยพีคเลยไหมอย่างเงี้ยค่ะคือมัน
อืม
มันต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแล้วก็เหมือน ใจเราต้องพร้อมรับตลอดเวลาว่าจะขึ้นจะลงจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีใครหรอกที่จะ แย่ไปหมดไปตลอด
การแต่งงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ใช่แน่นอนค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะไม่แต่งก็ได้ค่ะ
ค่ะอืม
คือแอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นนะรูปแบบการใช้ชีวิตคู่ เหมือนมัน มันมันมีมากกว่าที่เราเคยคิดเมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสดหมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ในนี้แอฟเห็นบางคนก็ อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ได้แต่งงานก็ได้ก็มีเหมือนกัน คือมันมันตอบยากมันแล้วแต่เราณตอนวัยนั้นหรือแล้วแต่คู่ด้วยบางคน ถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงานแต่เราอาจก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้หรือตอนนั้น
ค่ะ
เราจะเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงานแล้วเราก็เชื่อเราก็แต่งกันได้แอฟว่ามัน
อืม
มันมันแล้วแต่คู่ของเราอะค่ะ
ค่ะ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณแอฟณวันนี้คืออะไรคะ
ครอบครัวค่ะ
อืม
ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่า ครอบครัวหล่อหลอมแอฟทำให้แอฟมีความคิดแล้วก็ เติบโตมาจนทุกวันนี้
อืม
แล้วทำให้แอฟ เลือกใช้ชีวิตแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้ แล้วจนทุกวันนี้แอฟส่งต่อสิ่งนี้ไปให้ปีใหม่ แอฟก็เลยบอกว่า แอฟตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูก
อืม
เพราะแอฟรู้สึกว่า คุณแม่แอฟคุณพ่อแอฟ หรือแม้แต่คุณแม่เลี้ยงแอฟคุณพ่อเลี้ยงแอฟก็ ก็คือส่วนหนึ่งมันคือก้อนเดียวกันสำหรับแอฟคือคำว่าครอบครัวจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่าไม่ว่าเราเจออะไรในชีวิต จะร้ายจะดีคือเขาอยู่กับเราเสมอ
อืม
และโดยเฉพาะครอบครัวแอฟบอกเลยว่าคือ คือเขาอยู่แบบที่รักแล้วก็เคารพการตัดสินใจของแอฟไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชักจูงในการตัดสินใจใดๆเลยในช่วงชีวิตแอฟ
ค่ะ
แต่เขา support คือ ให้ ให้การตัดสินใจของแอฟเองแต่ไม่ว่าลูกจะตัดสินใจยังไงเขาพร้อม พร้อม support พร้อมสนับสนุน หรือถ้าเมื่อไหร่เราต้องการความช่วยเหลือเขาก็พร้อมถ้าอยากให้ความช่วยเหลือก็เขาก็พร้อมนะตรงนั้นแอฟรู้สึกว่ามันมันมันคือทุกอย่างของแอฟเลยอะค่ะ